ใช่ไง อิด
ไม่มันแต่งหน้าเก่งเลยแหละ
กระแสฮะ
ซับ หรือไม่ใช่
พี่ซับต้องเก่ง
เอาแล้วใครแต่งหน้า
ต่อเลย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยแต่คอมเมนต์เยอะมากเลยเนาะ รูปแต่งหญิงอะ
เดี๋ยวดิยอมค่ะกราบค่ะยอม
ที่ออฟฟิศที่ไม่ที่ออฟฟิศเราก็เป็นแฟนสีหัวดำนะแล้วถามคำถามแรกเลย
ต้องเป็นเปล่า
แกเป็นเปล่า
ก็ตอบไปเลยว่าเป็นจบๆไหม
ไม่ได้หรอ
ตกลง
ถามเขาว่าเป็นไม่เป็นแล้วจะเป็นยังไง
ฮะ
ถ้าเป็นแล้วว่าชอบจะติดตามผลงานเขาบอกไปว่าเป็น
เออ ก็ได้
เฮ้ยไม่ได้พี่เสียงใจขาดดิ้นเลยอะ
เอา
ตอบไม่รู้ตอบว่าเป็นหรือเปล่าไม่รู
ไม่รู้ดูเอง
้
เฮ้ยไม่ได้พี่เถียง
เหรอ
ใครอย่ามาว่า
อาจจะเป็นก็ได้ใครจะไปรู้
เนาะ
เอออนาคต
หืม
อ่ะ
ตอนนี้ไม่สับสนเลยใช่ไหมเลือกแล้วใช่ไหม
ผมไม่ทำสดเลือกแล้ว
เลือกแล้วเป็นไหน
เป็นดิ
ผู้ชายผู้ชายใช่นะคะ
เป็นนี่เป็นอะไร
โอ้มันไม่ได้หรอกคนมันเป็นผู้ชายไปแล้วมันเป็นผู้หญิงไม่ได้
นั่นแน่
โอ้ยเปลี่ยนได้
เฮ้ยมันเปลี่ยนได้จริงๆนะ
เพื่อนเราเป็น เพื่อนเราเคยมีแฟนเป็นผู้หญิง
นอกจากให้ไปแต่งหญิงเป็นผู้หญิงก็ได้ แต่ก็มีแฟนผู้หญิงนะ ไม่ได้อ่ะมีแฟนผู้ชายไม่ได้ว่ะ
แต่งผู้หญิงไปทำไม
อะไรของ
ไม่คือแต่งหญิงก็รู้สึกว่าโอเคมันก็สวยดีนะ
แค่แต่งเป็นผู้หญิงพี่ เออแต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะเป็นผู้หญิง
แต่ไม่ให้ชอบผู้ชายอ่ะ ชอบผู้หญิงอ่ะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
เชื่อเชื่อเชื่อยังเชื่ออยู่
นะ ไม่สบายใจเราตั้งเพศใหม่ดีกว่า
ทำ